3 นักมวยเขมรอยู่ไทยไม่ได้แล้วดราม่า กุนขแมร์ทำพิษผู้ใหญ่จะรู้บ้างไหม จากดราม่าอย่างหนักระหว่างไทยและกัมพูชาสำหรับดราม่ากุนขแมร์ในซีเกม 2023 ล่าสุดจากกระแสดราม่าครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อนักมวยกัมพูชา 3 คนที่เข้ามาหากินเป็นนักมวยในประเทศไทย ล่าสุดต้องเก็บนวมกลับบ้านเกิดเพราะอยู่ไทยต่อไม่ได้ โดนยกเลิกไฟชกรัวๆล่าสุดจากดราม่านี้ทำให้แฟนมวยชาวไทยเดือดถึงขั้นเรียกร้องให้โปรโมเตอร์ชาวไทย และฝ่ายจัดการแข่งขันในเวทีมวยต่างๆไม่เอานักมวยจากเขมรมาร่วมชกในรายการจนทำให้จันนาเชน 55 ซุปเปอร์ไฟท์นักมวยชาวกัมพูชาที่เดินทางมาชกในไทยได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เจ้าตัวถึงกับออกมาโพสต์ตัดพ้อในโซเชียลหลังโดนถอดจากไฟที่จะขึ้นชกกับเพชรชาติชายชาวไร่อ้อย ในรายการมวยมันพันเอ็กตรีมเมื่อวันเสาร์ที่วันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา จันนาเชน 55 ซุปเปอร์ไฟท์นักมวยเขมรได้โพสต์ว่าพี่น้องครับพรุ่งนี้ผมไม่ได้ลงแข่งนะครับ ใช่ผมเหนื่อยและใช่พวกคุณคงไม่ต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น พวกคุณรู้ดีว่าตอนนี้คนไทยกับคนเขมร กำลังทะเลาะกันอย่างหนักนักมวยเขมรอย่างผมกำลังมีปัญหาอย่างหนักกับการทำมาหากินที่นี่ จากนั้นได้โพสต์รูปภาพขอบคุณหัวหน้าค่ายมวยช.รัตนชัยและเขียนข้อความว่าลาก่อนครูของผม ไปลุยกันที่กัมพูชา